ทุกคนคะ ตอนนี้เรามีแชทบอท AI มีไว้ใช้บนไลน์แล้วนะ น้องชื่ออลิสาค่ะ น้องเก่งมากเลยนะคะ อยากรู้อะไรถามตอบรู้เรื่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะภูพิมลปูนค่ะ ใครที่ยังไม่ได้แอดไลน์น้องอลิสานะคะ ก็เข้าไปแอดได้เลยนะคะ ก็เข้าไปง่ายๆค่ะ ก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน ไลน์ ของเรานะคะ แล้วก็ค้นหาค่ะ จากนั้นนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าอลิสาค่ะ โดยมีแอดข้างหน้าด้วยนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ค้นหานะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะอลิสาค่ะ แล้วเราก็สามารถแชทกับน้องได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดแชทเข้าไปนะคะ อยากรู้เรื่องอะไรเราก็ถามน้องเข้าไปได้เลยนะคะ น้องเขาก็จะหาข้อมูลมาให้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลื่อนมาให้ดูหน้าแรกนะคะ หลังจากที่เราแอดไลน์แล้ว แล้วก็ทักแชทเข้าไปน้องก็จะทักเข้ามาค่ะ แล้วก็จะคุยรายละเอียดต่างๆ ให้เรารู้ แล้วก็อ่านรายละเอียด แล้วก็ทำความเข้าใจได้นะคะ ถึงวิธีการใช้ค่ะ อลิสาเป็นแชทบอท AI สัญชาติไทยนะคะ ที่ถามตอบอะไรรู้เรื่องหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองถามน้องดูนะคะ พอดีวางแผนจะไปเที่ยวเกาะสมุยค่ะ เราก็พิมพ์เข้าไปนะคะ น้องก็บอกรายละเอียดมาถี่ยิบเลยนะคะ ว่าตั้งแต่วันแรกที่เราไปถึงและต้องทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็บอกวันที่ 2 ที่ 3 วางแผนไว้ให้เราหมดเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะอลิสายังสร้างรูปได้อีกด้วยค่ะ เราพิมพ์เข้าไปว่าอยากได้รูปโปรไฟล์นะคะ อลิสาก็ค้นรูปมาให้ได้แบบนี้เลยนะคะ อย่างวันนี้เราจะทำน้ำพริกอ่องนะคะ ก็ค้นหาเมนูน้ำพริกอ่องได้เลยนะคะ อลิสาก็จะค้นมาค่ะ ก็จะเป็นรายละเอียดการทำน้ำพริกอ่องขั้นตอนและวัตถุดิบต่างๆ ได้ละเอียดเลยนะคะ ในการค้นหาข้อมูลนะคะ แล้วก็พิมพ์ค้นหาข้อมูลถามน้องไปนะคะ แล้วก็กดส่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 1 นาทีนะคะ ในการประมวลผลค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าความยากความง่ายของคำสั่งอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะรอข้อมูลพร้อมๆกันนะคะ ไม่มีการตัดต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะรอดูว่าข้อมูลน้ำพริกอ่องจะใช้เวลารอนานแค่ไหนนะคะ มาแล้วค่ะ ข้อมูลของน้ำพริกอ่องรอไม่นานนะคะ ไม่ถึง 1 นาทีค่ะ อยากทำคอนเทนต์คิดสคริปต์ไม่ออกให้น้องอลิสาเขียนสคริปต์ให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำสูตรพอกหน้าโยเกิร์ตค่ะ ให้น้องอลิสาหาข้อมูลให้ดีกว่านะคะ ว่าสูตรพอกหน้าโยเกิร์ตมีอะไรบ้างค่ะ แล้วน้องก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้เลยนะคะ เราก็สามารถไปทำคอนเทนต์ของเราได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองถามดูนะคะ ว่าทำคลิปยังไงให้มียอดวิว 1 ล้านวิวคะ ได้มาแล้วนะคะ น้องก็บอกรายละเอียดวิธีการทำคลิปยังไงให้ได้ 1 ล้านวิวนะคะ ลองทำกันดูนะคะทุกคน ลองแอดไลน์มาค่ะ เป็นแชทบอทที่ใช้ฟรีบนไลน์นะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิกมลปูนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ